สะพานขาด ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ ฉันรู้ดี เพราะฉันเห็นมันด้วยตาตัวเอง คืนนั้นฝนตกหนักมาก ฟ้าร้องคำรามเหมือนปีศาจกำลังโกรธ ฉันขับรถกลับบ้านตามปกติ แต่พอใกล้ถึงสะพาน ฉันเห็นเงาดำๆยืนอยู่กลางสะพาน มันเหมือนคน แต่รูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ฉันชะลอรถลง ถามออกไป มีใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า เงาดำนั้นไม่ตอบ มันแค่หันหน้ามา แต่ฉันไม่เห็นหน้า มันมืดสนิท ทันใดนั้น สะพานก็เริ่มสั่นสะเทือน เสียงดัง ครืน โครม สะพานขาดออกเป็นสองท่อนต่อหน้าต่อตาฉัน ฉันรอดมาได้ เพราะเหยียบเบรกทัน แต่รถอีกหลายคันที่ตามมา ตกลงไปในแม่น้ำทั้งหมด ตำรวจบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากฝนตกหนัก แต่ฉันรู้ว่าไม่ใช่ ฉันเห็นมัน เงามืดที่สะพานขาด ตั้งแต่นั้นมา ฉันไม่เคยขับรถผ่านที่นั่นอีกเลย และทุกครั้งที่ฝนตก ฉันยังได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้คนที่ตกลงไปในแม่น้ำ เสียงของวิญญาณที่ถูกเงาดำนั้นพรากชีวิตไป